ขอกราบนอบน้อมเบื้องพระบาทองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงไว้ตรัสไว้ดีแล้ว ขอกราบนอบน้อมแด่พระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลายดังครูบาอาจารย์อรหันต์ทั้ง 28 พระองค์ถึงครูบาอาจารย์ สืบสานพุทธศาสนามาจนถึงเราณบัดนี้ ขอความมุ่งมั่นความตั้งมั่นจงเพียรเกิดแด่พุทธบุตรพุทธบริษัท ซึ่งเป็นคนดีดังลูกขององค์พระศาสดาทุกท่านทุกตนทุกคนณโอกาสนี้ วางมือลงตามสบาย เมื่อกายสบายใจก็จะเบา กายเบาใจเบา แล้วรวมกายรวมจิตเข้าเป็นหนึ่ง วันนี้ลูกของพ่อมาสนทนามาคุยกัน มีสิ่งใดเรามาปรึกษากัน ในฐานะที่พ่อฝากพุทธศาสนาฝากบ้านแห่งพุทธะเอาไว้ เราทั้งหลายเป็นลูกสืบสานมาในยุคนี้ 2,000 กว่าปี หากว่าบ้านของพ่อมีสิ่งใดรกรุงรังมิดีมิงาม ก็เหมือนบ้านที่พ่อแม่ฝากไว้ให้เรา หากว่าสกปรกรกรุงรังที่ไหน เราต้องช่วยกันรักษา ไม่ใช่ว่าไปทำสกปรกเพิ่มเข้าไปดังนั้น เราคือผู้ดูแลบ้านของพ่อ บ้านของพ่อคือสิ่งใด คือใจของเรา พุทธะคือสภาวะเบิกบานแล้วก็ตื่นรู้ ใจของเรารกด้วยอะไร ด้วยกิเลสคือโมหะและโทสะ อิจฉาริษยาเบียดเบียนต่างๆ ความโลภ หากเราเป็นลูกที่ดี พึงดูแลบ้านของพ่อคือบ้านภายนอกเหมือนศาลาหลังนี้ ช่วยกันตกแต่งช่วยกันสร้าง เมื่อสร้างเสร็จแล้ว ก็จงช่วยกันทำความสะอาด เราจะได้นั่งอย่างสบายกายสบายใจ ใช่หรือไม่ แม่นบ่ แต่ศาลาหลังนี้แปนสะอาดกันนอนเต็มหลังนั่งเต็มก้นแม่นบ่ ใจเฮาคือกัน ใจเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าใจเราสะอาดสว่างไสวแล้ว อยู่ที่ไหนก็มีความสุข คนเราเป็นทุกข์ที่ใจ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการบริจาคทาน คือมหาทานในวันนี้ กองกฐินสามัคคี มีบริวารมากมายตกแต่ง ทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมด บุญใหญ่ไม่ใช่น้อย ถ้าเปรียบเสมือนกองกฐินคือบุญใหญ่ดังเพชรดังพลอยในวันนี้ พระคุณเจ้าก็อยากจะถามท่านทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้าภาพกฐิน ผู้ร่วมกฐิน ผู้ร่วมสาธุการอนุโมทนา หากว่าท่านทั้งหลายได้เพชรได้พลอยที่เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดแล้ว มีที่เก็บหรือยัง มีที่เก็บเพชรเก็บพลอยหรือยัง มีแต่บุญใหญ่บุญใหญ่นะ ไปเก็บเพชรเก็บพลอย พระอาจารย์ว่าเก็บแล้วก็ทิ้งขว้าง ที่ที่เก็บเพชรเก็บพลอยก็คือใจของเรา เพชรพลอยคือสิ่งมีค่า พระธรรมเป็นดั่งเพชรซึ่งมีค่ากว่านั้น จะอยู่กับใจที่ใสสะอาดเท่านั้น ถ้าหากใจเราไม่ดีสีไม่งาม บุญใหญ่กองกฐินใหญ่เราก็ทำมาหลายปีแล้ว ทำไมยังไม่ดีขึ้นสักที เคยถามตัวเองไหม หรือว่าดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน อานิสงส์มากมายที่พระคุณเจ้าแต่ละพระองค์บอกกล่าว เท่านั้นร้อยชาติกี่ร้อยชาติเป็นจักรพรรดิเป็นเยอะแยะมากมายเลย นั่นคืออนาคต แต่ปัจจุบันชาตินี้พระคุณเจ้าก็อยากจะถามท่านทั้งหลาย ไปทำบุญกฐินกี่ปีแล้วคุณพ่อ ตั้งแต่ใช้ชีวิตมา หลายสิบปีแล้วเนาะ เข้าวัดตั้งแต่เป็นเด็ก ก็รู้จักกฐินแล้วใช่ไหม 70-80 ปี ปีละครั้ง แล้วปีหนึ่งไปหลายวัดด้วย เป็นร้อย ไม่ทราบว่าคุณพ่อร้อยความดีไว้ในใจหรือยัง ถ้าเปรียบกฐินแต่ละวัด 70-80 วัดหรือ100 วัดนี่ เพชร 70-80 เม็ดเนี่ย ถ้ารักษาไว้ได้พระอาจารย์เป็นมหาเศรษฐีกันแล้วนะ ใช่ไหม ไม่ต้องอะไรมาก ขอกฐินงานแต่ละงานขอธรรมะแค่หนึ่งข้อไว้ในใจอย่างแจ่มแจ้ง วัดหน้าก็อีกหนึ่งข้อ เป็นสอง เป็นสาม เป็นสี่ เก็บไว้นะ อย่าทิ้งนะ ถ้าว่าเป็นของดี ถ้าว่าบุญใหญ่ อย่าสักแต่ว่าไป อย่าสักแต่ว่าทำ วันนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์ยุทธศักดิ์มาบอกแล้วว่า อย่าสักแต่ว่าจงตั้งใจทำ วันนี้ค่ำคืนนี้กฐินที่นี่ จงเก็บเอาเพชรเอาพลอย คือพระธรรมที่ได้บอกกล่าวไป อย่างน้อยหนึ่งข้อก็ยังดี และอย่าทิ้งนะ ดังนั้นเมื่อบุญใหญ่เกิดขึ้นดังเพชรดังพลอย พระคุณเจ้าจึงถามว่าท่านทั้งหลายมีที่เก็บเพชรเก็บพลอยหรือยัง นั่นหมายถึงดวงใจที่เป็นกล่อง กล่องที่ดี ตู้เซฟของดวงใจมีหรือยัง ใจที่มีตู้เซฟนั่นก็คือต้องมีศีล ศีลคือเซฟตี้คัท คือเครื่องกำจัดไวรัส คือกล่องอย่างดีที่จะเก็บเพชรเก็บพลอยเก็บบุญใหญ่ในวันนี้ เก็บพระธรรมของพระศาสดาไว้ได้ ถ้าศีลไม่มียังไงก็เก็บไม่ได้ ไม่ต้องมาก ศีลห้าพอทำได้ แต่ละข้อแต่ละข้อไล่เรียงไล่เรียงไป ตอนนี้เรามาเก็บรายละเอียดของศีลแห่งตน ดังนั้นพระคุณเจ้าถึงบอกว่าเป็นห่วงจังเลย เป็นห่วงบุญใหญ่ เป็นห่วงเพชรดั่งพลอยของพระศาสดาจะตกหล่นไป หล่นออกจากใจท่านทั้งหลาย เมื่อได้บุญใหญ่ก็จงนำบุญไปใช้ให้ยิ่งใหญ่ด้วย หลายคนไปทำบุญใหญ่ แต่เวลาจะใช้ไปใช้กิเลสใหญ่ๆ หยิบผิดกอง <laughs> มาทำบุญกองกฐินเรียกบุญใหญ่ แต่เวลาจะใช้ไปหยิบกองกิเลส โมหะโทสะใช่ไหม พอดีอันนั้นมันคุ้นเคย มันหยิบง่าย แล้วก็หยิบมาหลายปี ปีหนึ่งหยิบกฐินครั้งหนึ่ง แต่ตลอดทั้งปีเนี่ย 365 วัน 64 วันเนี่ย 66 วันเนี่ย หยิบแต่โมหะโทสะมาเลยชิน ดังนั้นถ้าอยากให้จิตใสใจสะอาดไม่ยากเลยพี่น้องทั้งหลาย เปรียบเสมือนศาลาหลังนี้ มีสิ่งใดสกปรก เรามองเห็นช่วยกันทำ จิตใจเราก็เหมือนกัน มองใจตัวเอง อย่าไปมัวแต่มองตากัน ให้มองใจตัวเอง บุคคลใดมีสติตามรู้จิตตามดูจิตตามรักษาจิต ควบคุมจิตอยู่ บุคคลนั้นจะพ้นบ่วงของมาร จะมีสักคนไหมน้อในศาลาหลังนี้ในค่ำคืนนี้ จะมีบุคคลไหนน้อที่ควบคุมใจของตนเองได้ องค์พระศาสดาได้ตรัสพระธรรมไว้บริสุทธิ์และผุดผ่อง ได้แสดงไว้มากมายหลายอย่าง วันนี้พระคุณเจ้าจะขอนำเรื่องของเหตุให้เกิดปัญญา เหตุให้เกิดปัญญา พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาแห่งปัญญา ดังนั้นปัญญานี่คือผล ใช่ไหม เราต้องสร้างเหตุ ถ้าเปรียบเสมือนทุเรียนที่อร่อย อันนั้นคือผล แต่เราต้องไปปลูกทุเรียนใช่ไหม ยากหลายขั้นตอน เผลอๆตายก่อนไม่ได้กิน ดังนั้นปัญญานี่คือผล วันนี้พระคุณเจ้าจะมาบอกวิธีการปลูกเหตุ วิธีการสร้างเหตุให้เกิดปัญญา ประการที่หนึ่ง บุคคลนั้นต้องเป็นบุคคลที่สนทนาและก็ไต่ถาม ในข้ออรรถข้อธรรม ในทุกๆเรื่องไม่ว่าทางโลก วิชาทางโลกคุณจะเชี่ยวชาญฉลาดและก็เฉลียว คุณต้องสนทนาไต่ถามแล้วก็ใส่ใจ อย่าสักแต่ว่าทำโดยเฉพาะธรรมะ เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน เหตุให้เกิดปัญญาข้อที่หนึ่งต้องเป็นบุคคลที่สนทนาและก็ไต่ถาม ช่วงท้ายๆจะให้สร้างเหตุอยู่นะ ตอนนี้ฟังไปก่อน เก็บข้อมูลไปก่อน เดี๋ยวช่วงท้ายๆต้องสนทนาแล้วก็ไต่ถามกับพระคุณเจ้า ไม่งั้นจะไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดานะนี่ เอาเปรียบพระอาจารย์นะนี่ ฟังอย่างเดียวไม่ได้ ค่ำคืนนี้ ต้องไต่ถามด้วย ต้องสอบถามด้วย ประการที่สอง ต้องเป็นผู้ที่มีกายภายนอกและก็กายภายในสะอาดผ่องแผ้วและก็ผ่องใส พุทธบริษัททั้งหลาย กายภายนอกนั้นหมายถึงศีล คือต้องไม่เบียดเบียน ต้องไม่ลักทรัพย์ ต้องไม่ประพฤติผิดในกาม กายภายนอก ไม่ดื่มน้ำเมา นี่คือเรื่องของกายภายนอกสะอาดผ่องแผ้ว ท่านสะอาดหรือยัง ส่วนภายในเป็นเรื่องของจิตใจ ไม่อาฆาตจองเวรเห็นตรงตามครรลองคองธรรม ไม่มีจิตผูกโกรธ ทางวาจาก็ไม่พูดปด ไม่เพ้อเจ้อ ไม่เลว ไม่ไร้ประโยชน์ ไม่ส่อเสียดด้วย อันนี้คือความผ่องแผ้ว ปัญญาเกิดเลย แค่ได้สองข้อนี้ได้เยอะแล้ว ข้อที่สาม ปรับอินทรีย์ แรงศรัทธา ให้สม่ำเสมอให้พอดี อินทรีย์แรงศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องไม่มาก ถ้าเรามีศรัทธามากเราจะเชื่อมาก โน้มใจเชื่อไป ปัญญามันก็ดรอปลง ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่อย่าเพิ่งเชื่อ ให้พิสูจน์ก่อน ให้ลงมือทำก่อน ดูความเพียรดูศรัทธาดูสติสมาธิปัญญาของตัวเองให้พอดีสม่ำเสมอใน 100% 5 อย่างนี้ให้มีอย่างละ20ถ้าปัญญาเรามากก็จะฟุ้งซ่าน เหมือนพระอาจารย์บางช่วงอยากศึกษาพระไตรปิฎกนั้นปวดหัวฟุ้งซ่านนั่งไม่สงบอันนั้นคือปัญญามากก็ต้อง drop ลงมามานั่งสมาธิให้มากขึ้นมาเดินจงกรมมาให้มันแชร์ลงมา เราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีปัญญามากศรัทธามากความเลื่อมใสมาก อย่างอื่นมันก็จะ drop ลงไปดังนั้น พึงปรับอินทรีย์5พละ5ให้ balance กันให้พอดีพอดี เหมือนมาในค่ำคืนนี้ฟังสวดมนต์ก็พอดีฟังเทศน์ก็พอดีนั่งสมาธิก็พอดี รับน้ำปานะก็รับแค่พอดี ถ้ารับมากมันจะเป็นน้ำมรณะเราจะบอกให้ ดังนั้น พึงปรับอินทรีย์5ศรัทธาปัญญาสติสมาธิให้พอดีข้อต่อไปสำคัญมากทีนี้ เมื่อมีการสนทนามีการไต่ถามปรับอินทรีย์ให้พอดีแล้ว ต้องไม่คบคนพาลต้องไม่คบคนโง่เขลา อันนี้สำคัญมาก พุทธบริษัทมะขามหวานหนึ่งต้นมะขามเปรี้ยวหนึ่งต้น ปลูกไว้คู่กัน เป็นไปได้ไหมที่มะขามเปรี้ยวจะหวาน ไม่ได้ใช่ไหม รากมันจะไปพันกันทีนี้มะขามหวานจะเปรี้ยวใช่หรือไม่ ขนาดอยู่ต้นเดียวยังเปรี้ยวเลย เคยกินประจำต้นนี้ไปปีนี้ทำไมมันเปรี้ยวซะล่ะ เห็นไหมไม่สามารถรักษาความหวานได้ผิดเพี้ยนไปได้ดังนั้นพระศาสดาเห็นโทษในตัวนี้มงคล38บอกข้อที่1เลยการไม่คบคนพาลเป็นมงคลอันประเสริฐเลิศล้ำ ดังนั้นเราก็เช่นเดียวกันภาละแปลว่าอ่อนแอ อ่อนต่อโมหะโทสะต่อสิ่งกระทบลุ่มหลงเหลวไหลไร้ประโยชน์ ประการต่อไปข้อที่5เมื่อไม่คบคนพาลแล้วตรงกันข้ามพึงคบผู้มีปัญญา พึงคบบัณฑิตแม้ปัญญาทางโลกเธอจงพึงเข้าไปหาเขาศึกษาในทางโลก เขาจะบอกวิธีการในการหาทรัพย์ในวิชานั้นๆ แม้ที่สุดปัญญาทางธรรมพึงเข้าหาพระคุณเจ้าหรือเจ้าทั้งหลายแม้จะเป็นฆราวาสน้อยผู้มีธรรม เสพคบผู้มีปัญญาเราก็จะมีปัญญาจะเป็นไปเองคบบัณฑิตจะพาไปหาผล ข้อต่อไปข้อที่6ให้มีปัญญาที่ละเอียดลึกซึ้งลงไปทุกๆเรื่องเรื่องทานนี่ เรามาให้ทานได้ยินเนี่ยทานเบื้องต้นทานเบื้องต้นและเบื้องกลางเบื้องปลายของทานคืออะไรเคยคิดไหม เอาทานเบื้องต้นไปสวรรค์ แล้วเบื้องกลางของทานคืออะไรเบื้องสูงคืออะไรในทานนั้นให้มีปัญญา จำแนกที่ละเอียดลงไปศึกษาลงไป ทานเบื้องต้นได้ไปสวรรค์ ทานที่เป็นท่ามกลางก็คือการไม่เสียดายในทานนั้นทานไปแล้วเราให้ทานได้แต่เราไม่เสียดายเรามีจาคะ ให้ของมากก็ไม่เสียดายเบาเบิกบานเป็นสิ่งที่ทำได้ยากเบื้องสูงก็คือละความตระหนี่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นมลทินในใจ ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เพชรไม่อยู่ด้วย ดังนั้นทุกคนมีทานเบื้องต้นใส่บาตรหน้าบ้านมาให้ทานร่วมกองกฐิน แสดงเจตจำนงเป็นเจ้าภาพทำได้อันนี้คือเบื้องต้น โอเคสวรรค์เกิดขึ้นแต่ท่ามกลาง คุณจาคะระลึกถึงแล้วเสียดายไหม ถ้าละความเสียดายได้ตรงกันข้ามจะเกิดคุณธรรมอีกหนึ่งข้อคือปลื้มปิติ อัศจรรย์มาก สละสิ่งของออกไปแล้วมีความปลื้มมีความดีใจมีแต่ในพุทธศาสนานี้เท่านั้นแหละ ใช่หรือไม่ ถ้าสู่ทางโลกให้ไปต้องได้กลับนั่นคือเท่าทุนยังไม่ดีใจให้ไปเท่านี้ต้องได้มากกว่านี้คือกำไรถึงจะดีใจใช่ไหม แต่ทานนี้ไม่ได้อะไรเลย แต่กลับปลื้มใจดีใจอัศจรรย์ไหมพุทธบริษัทเพราะเหตุนี้แหละโมหะโทสะเขาจึงไม่อยู่ด้วย เขาจึงจากเราไปถ้าเรามีใจแบบจาคะเบื้องสูงคือละความตระหนี่สุดยอดเลยทีนี้ ทุกอย่างมีแค่พอใช้เราจะแบ่งปันคนอื่นเราจะไม่หึงหวงเราจะไม่หวงแหน ในสินทรัพย์ที่มีจะไม่ลุ่มหลงจะไม่หวงแหนจะไม่ยึดมั่นถือมั่นจะไม่มัวเมาแต่จะมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก เห็นไหม แม้แต่กายของเรานี่ ไม่ลุ่มหลงในกายจะมีปัญญาเป็นเครื่องสละออกวันนี้ท่านทั้งหลายสละกาย มานั่งมาเพียรภาวนาสวดมนต์ฟังเทศน์ แทนที่ท่านจะสุขสบายที่ห้องเย็นๆสวรรค์ชั้นที่1จาตุมใช่ไหม ดูซีรีส์แต่ท่าน เสียสละกาย เสียสละความสบายทางกาย นั่นแหละสุดยอดแล้วเริ่มต่อไปก็เสียสละทางใจสิ เห็นไหม อันนั้นแหละคือให้มีปัญญาละเอียดลึกซึ้งลงไป ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่7เหตุให้เกิดแห่งปัญญาพุทธบริษัททั้งหลาย ต้องเป็นผู้ที่มีจิตน้อมไปใฝ่ไป ส่งใจไปเสพคบไปในสิ่งที่เป็นคุณและประโยชน์ นี่แหละพุทธศาสนานี่แหละมีแต่คุณและประโยชน์มาเถิดมาที่วัด ได้บุญทั้งนั้น หยิบไม้กวาดปัดใบไม้หนึ่งใบก็เป็นบุญแล้ว เทวดาสรรเสริญ ทำให้ศรัทธาเขาเพิ่มมากขึ้นทำให้วัดสะอาดมีบุญ5อย่างเห็นไหมยังไม่ต้องใช้ตังค์เลยแค่มาที่วัดกราบพระ3ครั้ง น้อมที่องค์พระศาสดาหยิบไม้กวาดกวาดลานวัดบุญเกิดแล้ว เดินไปดูในครัวไม่สะอาดไม่เรียบร้อยจัดเก็บล้างถ้วยล้างจานจิตผ่องใสแล้วใจเบิกบานบุญเท่านั้นเลยแม้ที่สุดนั่งวิปัสสนาภาวนาก็เป็นที่สัปปายะ นั้นวัดก็มีความสำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นครูบาอาจารย์ที่ดูแลวัดดูแลพุทธศาสนาสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้คือเหตุให้เกิดปัญญา ยังจำกันได้ไหมไปเสียไกลเลย เป็นผู้ชอบในการสนทนาและก็ไต่ถาม เป็นผู้มีกายภายนอกกายภายในสะอาดผ่องแผ้วและก็ผ่องใส ปรับอินทรีย์ภายในใจของตัวเองให้พอดี ไม่มากไม่น้อย ให้พอดีพอดีอย่างดั่งทางสายกลาง ไม่คบคนพาล ไม่คบคนโง่เขลาเบาปัญญา มันจะพาให้เราไปหาผิด ปกติเราก็มีอยู่แล้ว อารมณ์ที่อ่อนแอใช่ไหม อย่าไปเสพเพิ่มคบเพิ่ม พึงคบบัณฑิตผู้มีปัญญา ผู้มีความสว่าง บัณฑิตผู้ประเสริฐสูงสุดก็คือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์ดังลูกขององค์พระศาสดาคือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และพระธรรมที่พระศาสดาทรงแสดงเนี่ย ตอนนี้เราคบบัณฑิตตอนนี้ คือพระธรรมของพระศาสดา แล้วลงมือเพียรกระทำ พึงมีปัญญาที่ละเอียดอ่อนประณีตนุ่มลึกลงไป ในทุกๆเรื่องทางโลกทางธรรม วิจัยใจตนเอง วิจัยคนอื่นมามากมายแล้ว เรื่องคนอื่นรู้หมด ข่าวคราวที่นั่นที่นี่ แต่ไม่รู้เรื่องตัวเองขาดทุน ดังนั้นมาวิจัยใจตนเองต่อไป พึงเป็นผู้มีจิตน้อมไปใฝ่ไป ลงมือกระทำในสิ่งที่เป็นคุณและประโยชน์ พุทธบริษัททั้งหลาย เราเป็นผู้มีแรงศรัทธาดีแล้ว อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีใจไม่มีมลทิน คือไม่มีความตระหนี่ สอง เป็นผู้มีมือที่ชุ่มเย็น คือการเสียสละออก การให้ทาน แม้แต่เขาไม่มีสิ่งใดจะทาน แต่สองมือเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เสมอ ด้วยแรงกายแรงใจ ให้ของมากก็ไม่เสียดาย กองบุญกองทานในวันนี้ แม้จะมีคนมาช่วยขวนขวายมาก ทานนั้นก็ไม่ได้ลดไปเลย มีแต่จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น และจะเป็นผู้มีบริวารมาก